สวัสดีครับ อยู่กับผมเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ นะฮะวันนี้เรา จะออกไปดู ตลาด ตลาด ภายในชุมชนนะครับ ตลาดปลาตลาดหมูนะครับผม แผงหมูแผงปลานะครับผม ใน หมู่บ้านละแวกหมู่บ้านนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับนี่ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ แถวบ้านปะถ่อนแล้วนะครับผมนะฮะ เราจะไปสอบถามดูราคานะครับ ไปดูว่า จะมีใครรับซื้อปลาดุก หรือว่าปลาหมอหรือว่ากบ นะครับกันบ้างนะครับผม ครับ มีศาลานะครับผมเดี๋ยวก็ เราไปสอบถามร้านขายของชำนี้กันก่อนนะครับผม ครับ ก็จะมาซื้อของใช้ส่วนตัวซื้อของใช้ด้วยนะครับนี่นะครับก็ ซื้อมาเรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้ก็ สอบถามและพูดคุย กันเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับผมนะ ก็ อาเฮียเขาก็ เอานะครับประมาณห้ากิโลนะครับ ปลาดุกนะครับนะ อันนี้ก็เป็นแผงขายเนื้อนะครับแผงขายปลานะครับแล้วก็ ร้านโชว์ร้านขายของนะครับผมอาหาร นะครับผม อ่ะนี่ก็เป็นแผงขายเนื้อหมูนะครับอ่า แผงขายเนื้อปลาจะอยู่ด้านในนะครับ ขายผักขายปลาอยู่ด้านในนะครับก็บ้านสันมะแฟนนะครับผมนี่ ฝั่งโรงเรียนนู่นจะเป็นบ้านดินดำนะครับ นะ เป็นบ้านดินดำโรงเรียนบ้านดินดำนะครับผม นะครับ ก็ราคาปลาดุกตอนนี้ก็ ห้าสิบบาทถึงห้าสิบห้าบาทนะครับราคาปลาหมอ เก้าสิบบาทนะครับผม ราคากบเนื้อนะครับกบเลี้ยงนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผมกบนี้ค่อนข้างแพงนะครับ นะ ก็สอบถามราคาในชุมชนนี่นะครับผมแล้วก็ สอบถามว่า พ่อค้าแม่ค้าเขาจะอยากได้กบไปขายไหมอยากได้กบได้ปลาไปขายไหมนะครับก็อาเฮียเขา เอาห้ากิโลนะครับผม เดี๋ยวก็เราก็ไปเตรียม ปลาแล้วก็ ปลาดุกนะครับแล้วก็พร้อมไปส่ง นะครับผม นี่ครับเราก็ กลับบ้านนะครับกลับบ้านสวนนะครับผม ฮะนี่ก็เป็นอบต.ใหม่นะครับนี่ฮะ อบต.สร้างใหม่นะครับผมอบต.ตำบลท่ากอนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น โรงเรียนบ้านปะทอนนะครับผม เมื่อก่อนก็เคยเรียนประถมที่โรงเรียนปะทอนเนี่ยนะครับป หนึ่งถึงป หกนะครับผมฮะ มาถึงแล้วนะครับหมู่บ้านชัยมงคลนะครับ บ้าน ปาลันนะครับมีสองหมู่บ้านนะครับ ก็ผมก็ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่บ้านชัยมงคลแล้วนะครับผม บ้านชัยมงคลก็จะอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ บ้านปาลันก็จะอยู่ ฝั่งทางขวานะครับผมนี่นี่ก็เป็น ร้านโชห่วยร้านขายของชำของเฮียอ้วนนะครับ เป็นร้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแฝดนะครับนี่ เป็นละซอยสองกันนะครับผมนี่นะครับ ก็ทางเข้า ศูนย์วิจัยพืชไร่ เข้าบาเล่ของไร่บุญรอดนะครับผม นะครับผ่าน ร้านก๋วยเตี๋ยวแฝดมาหนึ่งหลังก็ถึงเลยนะครับ บ้านสวนนะครับไชยศรีฟาร์มก็มีต้นลำไยเยอะๆนะครับ อยู่หน้าบ้านนะก็ใน ถึงแล้วนะครับผม ก็จะขาย ปลาดุกขายกบนี่ก็ทั้งปีกทั้งส่งกันเลยนะครับผม ในราคาเป็นกันเองนะครับผมนี่ครับก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่เราก็ เดี๋ยวเราก็มาเตรียม ตั้งแผงขายปลากันเลยนะครับผมก็ซื้อ แบบซื้ออาหารปลามาด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ ตั้งแผงขายปลานะครับผมปลาหมอปลาดุกนะครับแล้วก็ เอาไปส่งแม่ค้าที่เขาสั่งเหมาด้วยครับก็เฮียห้ากิโลนะครับผม เดี๋ยว ฝากเบอร์โทรไว้แล้วนะครับผมที่ ลุงลุงเจ๊กนะครับ เนี่ยนี่ก็บอกเป็นกบนะครับนะ นี่กบก็ราคาก็อยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับผม ถึงหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผม แต่ที่ฟาร์มก็ขาย เก้าสิบบาทเองนะครับขายราคา ย่อมเยาเลยนะครับ นี่นะครับก็เปิดมินิสปริงเกอร์ให้ เดี๋ยวรอแม่ค้าโทรมาก็ โทรมาก็ ว่าจะเอากี่กิโลนะครับผมก็เอาไปส่งตามนั้นได้เลยนะครับ นี่นะก็เป็นในส่วนของกบนะครับผม
ขายเกือบหมดแล้ว
ก็ ขายไปก็เกือบหมดแล้วนะครับนี่ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาตั้งแผงขายปลากันเลยนะครับนี่ก็เป็นถนนที่เข้ามานะครับ ทางซ้ายไปเชียงรายทางขวาไปเชียงใหม่นะครับและนี่ก็เป็นแผงขายปลานะครับผมที่ หน้าบ้านสวนเนี่ยครับผมฮะ มีปลาดุก หกสิบตอนนี้เป็นห้าสิบนะครับราคาลงนะครับ ปลาหมอแปดสิบเก้าสิบนะครับผม กบก็อยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับนี่ก็เป็นปลาดุกนะครับนี่ปลาดุกรุ่น นะฮะตัว ขนาดกลางนะครับสดๆเลยนะครับนะ นี่ก็เป็นแผงขายปลาเนี่ยครับหน้าบ้านสวนเนี่ยนะครับผม นี่ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านปะลันแล้วก็ ทางเข้าไปหมู่บ้านแม่ผักแหละนะครับบนดอยนู้น ครับเดี๋ยวเราก็ มาจับปลาดุกกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาจับปลาดุก ไปตั้งแผงขายกันนะครับแล้วก็ จับไปส่งให้พ่อค้าแม่ค้าที่สั่งซื้อด้วยนะครับผมพร้อมกับ ลุงเจ๊กด้วยนะครับห้ากิโลนะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปูนานะครับผมเป็น บ่อปูนาออร์แกนิกนะครับที่ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจับเลยครับผม แล้วก็คัดเอาตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวเล็กเราก็ ยังไม่เอานะครับยังไม่ขายนะครับ คัดตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เราก็จับออกมาแล้วก็มาคัดอีกทีนะครับ นี่นะครับ ปากเลยครับ ตัว นี่ก็ คัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะครับผม เนี่ย ก็ดูกันไปยาวๆเลยนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลขายปลาจับปลากันนะครับผม ก็ปลาก็เยอะหน่อยนะครับราคาก็ จะไม่แพงนะครับช่วงนี้นะครับ เขาหาปลากันก็ช่วงนี้นะครับผม หาปลาขายปลาซื้อปลากันนะครับ นะครับผม นี่ครับเราก็ จับมานะครับแล้วก็มาคัดตัวใหญ่นะครับ ปลาดุกเนี่ยฮะ สดๆนะครับไม่มีกลิ่นดินกลิ่นโคลนเลยนะครับนะปลาดุก เลี้ยงน้ำใสเนี่ยนะครับผม ครับก็ ขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนะครับผม นะก็ช่วยกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอย่างมากเลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเดี๋ยวก็ไปขายปลากันนะครับ ไปครับ